ไม่ต้องให้มาเป็นขวดปานนี้
ลืมเอาถุงปุ๋ยเนาะไปใส่ของ
โอ้กะชิเจ้ากะชิเมาตลาดมาติแม่
โอ้ ย ลืมเอาถุงปุ๋ยไปใส่ของ
ร้านน้ำที่ฉันใฝ่ฝันใฝ่ฝันกว่าสตาร์บัคค่ะ เอาผักคะน้าไปน้ำมะฮุ่งนี่มีตำบ่เอาไปน้ำอุ้ยฉันก็อุ้ยแซ่บไปฟ้าไปแดกนัวค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วเพิ่งตื่นค่ะแต่ว่าเสียงดังนิดนึงทุกคนเสียงดังมากเหมือนแม่ซักผ้านะคะ ก็คือเนยนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ทุกคนเหมือนเวลามันเปลี่ยน เวลาที่เนยจะนอนตอนเนยอยู่ที่นี่ ดิฉันก็จะนอนประมาณตีสามจะง่วงตอนตีสามถ้าย้อนกลับไปเป็นประเทศเยอรมันก็จะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ดิฉันนอนปกติ ถ้าเนยอยู่เยอรมันเนยจะนอนประมาณห้าทุ่ม แต่พอมาอยู่ไทยปุ๊บทุกคนเหมือนมัน jet lag เหมือนเวลามันเปลี่ยน ระหว่างเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยคือไม่ง่วงค่ะ ก็คือดูมือถือช่ำค่ะ แต่ว่าดูเยอะไม่ได้นอนนอนกับยาย ยายก็คือนอนเตียงตรงนี้ ฉันก็คือต้องเอาที่คลุมเอาผ้าห่มคลุมค่ะ นอนจนถึงตีสามแล้วก็ตื่นอีกทีประมาณสิบโมงเที่ยงทุกวัน ก็คือพยายามปรับเปลี่ยนเวลาอยู่ทุกคนให้มันแบบว่านอนเหมือนคนปกติค่ะ เออนอนน่ะมันคือคนปกติยิง เดี๋ยวฉันก็สิตื่นละ เดี๋ยวไปหาทำอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายดูนะคะว่าดิฉันอยู่บ้านนอกเนี่ยดิฉันทำอะไรบ้างกลับมาไทยเนี่ยทำอะไรบ้างในหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะพี่สาวตอนนี้ขออนุญาตไปอาบนงอาบน้ำหูขี้แค้วก่อน ไปดูว่าแม่ทำอะไรแม่น่าจะทำกับข้าวอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวทำอะไรคะ
ซักผ้า
อืมเที่ยงแล้ว
แต่ว่าบ่ได้ซักหม้อสระอือมือ ใส่เพิ่นซัก
ซักเครื่องสะเอืองเครื่อง
อืม ใส่เพิ่นซักอีหยังแหน่อีหยัง
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเวลาเราอยู่บ้านนอกนะคะ ขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
มาค่ะทุกคนเนยอาบน้ำแล้วยังไม่ได้หยอกตาเลยตาแดงมาก กินข้าวเย็นก็จะมี ส้มปลาค่ะ อุ้ยแบบ นี่อันนี้พอกินข้าวเสร็จนะคะ ชีวิตประจำวันเนยกับย่าก็คือจะหาหนังมาดูด้วยกันนะคะ เพราะว่าชีอยู่คนเดียวเบื่อๆชีก็จะเหงา ก็จะเปิดใน iPad ให้ดูนะคะ
Two thousand years later.
ใส่สิฟักซื้ออีหยัง เป็นอย่างให้ตังขวดเอามาถ่ายรูปเอาก็ได้ดอก
ของเนี้ยอย่านะตัวอย่าง
เออกระถ่ายรูปเอา ไม่ต้องให้มาเป็นขวดปานนี้ <laughs> ฝากซื้อของก็ให้เป็นสิ่งของกันฝากกันซื้อปูนที่ไม่ได้แบกกับกระชอบปูนไปตี ยายจะให้ไปซื้อยาแก้เจ็บท้อง ฉี่เป็นกระเพาะ แต่ว่าบอกให้ไปสั่งไปซื้ออะไรเนี่ยก็เลยเอาเงินได้สู่เนี่ยมาด่ามาด่าหมอยใส่ฉันเด้อฉันไม่เคยเอาเงินน้ำยายฉันเด้อตั้งแต่ฉันหาเงินได้ฉัน ฉันจ่ายให้ตลอดค่ะ ฮะ ค่ะคนมีแฟน อ้า ยักษ์ผักล่มลงนี่จริงๆคนมีแฟนว่าลูกผู้ใดก็จะหาแกตู้สวัสดีจ้าไม่เห็นเห็นป่ะนะไม่ได้ยิน คนมีแฟนค่ะ คนจะไปกับแฟนค่ะ เราไม่มีแฟนแล้วก็ไปกับแม่กับหลานค่ะ นี่ก็สองสาวโสดค่ะ สองสาวโสดทิ้งไว้บ้านด้วยกันสองคนค่ะเรียกได้จักคนป่ะใหญ่ เสี่ยวมาให้เลี้ยง
โอ้อยู่แต่กูก็อีตายแล้ว
<laughs>
แม่ตายตอนไหนตายเขาดี
เอาแต่กูก็สิตายแล้วที
ไม่ได้อยู่ใช้เงินซ้ำ คือเฮาน่ะก็เห็นเจ้าน่ะ
บ่คือสมัยตะกี้เด้เนาะ
เฮ้ยบ่คือเขาเลี้ยงเขาบักเต่าเลี้ยงเขาอีเหนยไอ้อ้อนตะกี้ล่ะ
อืม
เจ้าของนมเนาะ
อืมทั้งนมทั้งอัน แนวอื่น เห็นเขากินขนมก็จะกินน้ำเขาก็สิเฮ็ดตนลูกตนหลานแห้งแต่ซื้อคือคือกันนี่ล่ะ น้อยนะ
ตั้งแต่กูก็สิตายแล้ววะติ เอาจากแล้วเนาะก็เพียงเหงาเนาะ
ให้เขามาเลี้ยงตู่หรือให้ตู่มาเลี้ยงเขา
ย่านเหงาเนาะสิหาให้จากคนตัว
เขา
โอ้มาแล้วค่ะหลานสาว สวัสดีค่ะหน่อยโชว์โชว์กระเป๋าหน่อย ใครซื้อให้ เออไอเนยครอบครัวฉันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าอยู่กับผู้แก่เนาะอยู่กับผู้เฒ่าเพิ่นก็สิแบบว่าหลงแน่ลืมแน่อหย่างจังซี่นะก็เป็นเรื่องปกติกันพยายามแบบว่าบอกแต่ว่าแม่แกน่ะคือแบบว่าอยู่เลี้ยงย่าอืมยายแต้ม ก็คืออยู่กับย่าอยู่กับแม่บ้านที่ขอนแก่นโดยปกติแม่ฉันก็คืออยู่บ้านพ่ออืมดูแลยายเฒ่านะแกจะเป็นหลงหลงลืมลืมเป็นแบบสมองเสื่อมนะแม่เขาเอิ้นหยังโอ๊ยบ่เป็นออทิสติกเออนั่นแหละที่ว่าลืมลืมหลงหลงเออก็สิแบบให้นั่งเทียก็ให้กันแน่จังสินะ ไปค่ะตอนนี้เราก็จะออกไปตลาดค่ะทุกก็คือฉันเหมือนเดิมขับรถแม่ฉันให้ฉันขับเพราะว่าชีอยากให้ฉันแบบว่าขับเก่งๆเออแกล้งเด็กขึ้นใจ วันนี้เราก็จะไปรับหลานๆนะคะพาไปตลาดไปซื้อขนมข้าวต้ม
โอ้ยลืมเอาถุงปุ๋ยเนาะใส่ของ
โอ้กะชิเจ้ากะชิเมาตลาดมาติแม่
โอ้ ย ลืมเอาถุงปุ๋ยไปใส่ของ
เอาคาดเข็มขัดนิรภัยหน่อยค่ะเออ
คุณแม่
นี่ค่ะเอาคุณยายแต้มรับบทพิธีกรสาวเหมือนเดิมค่ะ
จ้าเดี๋ยวไปหับหลานหลานสาวหลานสาวคนสวย
พูดคุยค่ะ บ๊ายบายนะคะคุณ
อืม
ผู้เฒ่า
น้องไอติม
Two thousand years later.
ดีอะไปดูค่ะภารกิจมื้อนี้ร้าน ฉันขอออกตัวก่อนเลยก็คือว่าพ่อกับแม่หลานเนี่ยเนาะก็คือเขาเขาแยกทางกันแต่วันนี้เราก็มาลุ้นกันว่ายายที่แบบดูเลี้ยงดูหลานน่ะให้เขาเอาหลานเข้าไปบอเพราะว่าแกห่วงมากแกสั่งไว้ว่าอ้ายฉันยายน่ะสั่งอ้ายฉันก็เลยแบบว่าบ่ค่อยอยากให้หลานนะมาของเกี่ยวกับทางพี่เออเริ่มว่าอีสานแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะไปแอบแอบถ่ายบรรยากาศ
แม่เฒ่าโทรให้
สรุปก็คือไม่เจอนะคะ เหมือนหลานฉี่ไปตลาดแล้ว ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะคะ บอกเจอกันที่ตลาดนะคะ
ตลาดค่ะ
Two thousand years later.
มาแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศตลาดนัดที่ฉันใฝ่ฝัน อยู่สลายย้ายกับหลาน อุ้ยเป็นตาเต้นใช่แท้ เฮ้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  นี่อันนี้ก็คือรถน้ำที่จริงใจนะคะ นี่ร้านกาแฟโบราณทุกคน ร้านน้ำที่ฉันใฝ่ฝันใฝ่ฝันกว่าสตาร์บัคค่ะ ชอบ นี่ร้านสาวยืนทานแล้ว แม่มาซื้อปลาสลิดโอ้ยเป็นแซ่บแท้ อืม อร่อยไหม ก็บอกพี่เขาค่ะ นี่ อาหมู ค่ะ ไอโชว์หน่อย โชว์หน่อย อย่างนี้บักบกบอก
นี่ครับ ต่อไปไม่มีแล้วกับบกนะ
อืมหากินยาก
ครับเผือกหอมครับผม
อ่าแวะอีกแล้วค่ะแวะทุกร้านอ่ากระเป๋าใหม่ โชว์อานี่ <laughs> อู้ปลาทูก็เป็นแต่แซ่บ
เบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งไม่ยังเจียพอมึงยางมา
แม่ฉันก็คือแวะทุกร้านค่ะ พายเซมีมีอยู่จริง
เทลง
เออเอา แวะสุร้าน มาแล้วค่ะอันนี้ก็คือ ไม่เหมาตลาดไปว่าเอาโชว์ เป็นไดเต็ม
ยังไม่ได้งัดออกมา
ในกระเป๋าอีกเออ บอกงบเท่าไหร่คะมื่อนี้บอกว่างบจากบาท
ห้าร้อยแต่ว่าเบิดพันหนึ่ง
แม่กับลูกคือกันคักยังวะงบห้าร้อยเท่ากับ หนึ่งพันอืมคอยว่าเกินพันเนี่ยไป เอายัง ไปค่ะตอนนี้
ห้าร้อยแต่ถ้าใช้เบิดพันหนึ่ง
เออ ไปตอนนี้ก็คือไปขึ้นรถค่ะทุกคน ไปโอ้ยยังยัง
Two thousand years later.
อันนี้คือของที่เราไปตลาดมานะคะนี่
กิน
ฉันอยากกินแต่อันนี้คือกันเลยเนี่ย อ๋ออีกระปูอู้เดี๋ยวแซ่บ
ฉันก็อยากกินอันนี้
อะไรเนี่ย
มะขามพม่า
คำพม่าคืออะไรเอาไปเกียงใส่ปลาบ่
แมน
อืมได้ยังไหมเนี่ย
นิดหน่อยอร่อย
โชว์ดิ แล้วก็ได้ดักแด้มาผัดให้ผู้เฒ่ากินพรุ่งนี้ค่ะ
มากอันนี้มูจะเคยกินบ่
มากอะหยัง คืออะไรยกขึ้น
มะคอขอเขี้ยว
มะขอ เอาต้องไปเฮ็ดจังใดกิน
ไปลอกเปียกมันออกแช่น้ำเกลือ
อืม
แล้วก็กินกับข้าวบ่ายข้าว
อืม บ่ายข้าวเป็นตาแซ่บบ่
ไข่นะคะ
เนาะเป็นตาแซ่บเนาะไข่สวนมุกกุกอยู่
แมน สามร้อย
แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ นี่อีกระปูดองค่ะเหม็นๆของแซ่บแล้วคือของเหม็นหนังค่ะ
ของเหม็น แกงอุจจาระเหล็ก
แกงอุจจาระเหล็กแกงขี้เหล็กนั่นเองอันยังมาอีกโซซีได้อะไรมาบ้าง หอยเชอรี่
เซอรี่
ถั่วลันเตาเห็ดหูหนูอยากกินแต่เห็ดหูหนูนี่ละมั้งมาดูแล้ว
เห็ดอันนี้บ่แม่นเห็ดหูคนเด้อค่ะ
เห็ดอะไรคะ
เห็ดหูหนู
<laughs>
<laughs>
ไม่แล้วค่ะทุกคนคือเบิดมือมาเข่าอยู่แม่นสามรอบ มาเข่าใช่เข่าหนึ่งเข่าอยู่ในหลายย่านลูกย่านหลานไม่ได้กิน เขาสิลูกกันยังเดี๋ยวนี้เขากินนี่ยังเขาก็ง่าย เขาไปร้านค้าเขาก็ได้กินแล้วเขาสิมาลุก
แม่นก็จังว่า
คือฉันมีเรื่องเล่าให้ฟังกับแม่จะก็ไปตลาดค่ะสาวเพิ่งเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังไปตลาดเนาะวันแรกเลยค่ะสกมาเนาะไทยบ้านนะก็สิบอกเป็นไงมาดามเนี่ยฝรั่งมาแล้วบอมาฮอดแล้วบอเออฉันก็แบบสวัสดีจ้านู่นนั่นนี่ฉันก็สวัสดีค่ะหนูเออมาแล้วเพิ่นก็ทักทายตามผู้เฒ่าเห็นเด็กน้อยเนาะฉันก็ไปแวะร้านน่ะขายผักเพื่อนก็ได้ยังกินแรงเออแม่ก็เลยไปแวะไปแวะซื้อผักขาแม่ฉันก็เลยแวะไปแวะซื้อผักทีนี้นางก็แบบเออเอาผักบ่เอานี่ไปกินน้ำบ่เอาผักอันนี้ไปกินน้ำเอาผักคะน้าไปน้ำมะฮุ่งนี่มีตำบ่เอาไปน้ำอุ้ยฉันก็อุ้ยป้าเพิ่งคือใจดีแท้เพิ่งก็ยิ้มให้ยิ้มเพราะความตั้งใจของฉันก็คือว่าไปซื้อผักขากำเนื่องแม่ฉันเสียบอกว่าใส่แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กนะแม่เออฉันก็อุ้ยดีใจจ้าป้าป้าแล้วคือใจดีแท้คือเลิศแท้แม่ฉันเลิศมากนี่แบบผู้จักคนเยอะๆมากมายเออมูแล้วหลายฉันก็ภูมิใจในตัวแม่ฉันละเด้ตอนนั้นนะพอก็หยิบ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 ซาใส่อุ้ยเอาผักนี่ไปน้ำเอาไปกินไปกินเอาไปกินฉันก็โอ๊ยมันก็สิดีใจเนาะเห็นลูกเห็นหลานมาป่ะฉันพอหยิบมาเสร็จปุ๊บทั้งหมดห้าสิบบาท <laughs> จะไปซื้อผักคากำเดียวเยงฉันก็นึกว่าให้ความแบบพิศวาสอืมฉันก็นึกว่าเพิ่นแถมเพิ่นหยังอุ้ยแบบเออยินดีต้อนรับสู่ thailand นะบ่แม่นจ้ะหยิบหยิบหยิบห้าสิบบาทอืมที่แรกว่าสิไปสิบบาทถ้ามันเอาเงินไปสิบบาทคือสิบ่มีเงินจ่ายมาเฮามื้อนั้น
มันเป็นเทคนิคการขายของของคน <laughs> ของคนที่ฉลาดเป็นเป็นการเทคนิคของแม่ค้าที่ขายของเก่ง
โอ้กะเกโพดมันเอิดขายแล้วเอิดยัดเยียดอะไรเลยนะ
<laughs> จากที่ว่าต้องขายผักขาก็ได้ขายยักมักผักอื่นพร้อมอืมจำไว้
ฉันก็เอ้าอุ้ยแม่ฉันเลิศแม่ฉันรู้จักคนแม่ฉันเลิศเพื่อกสิแถมแถมแถมมาสั่น
อืม
หยิบไปหยิบมาห้าสิบบาทฉันจะไปซื้อผักคากำหนึ่งสิบบาทถ้าแม่ฉันมีเงินไปสิบบาทแล้วฉันก็สิเที่ยวตั้งไหนวะฉันสิไปได้ขี่จักรยานปั่นจักรยานกลับมาเอาเงินที่บ้านค่ะเทคนิคการขายเกิน ทุกคนเป็นตาแซ่บบ่ป๊าบ
แซ่บลองกินรสเจ้านะ
อื ม
ว่ามันไปเมื่อนั้นน่ะไปบ่พร้อมแล้ว
อืมแซ่บตำบักฮุงตำบักฮุงเด้อพี่น้อง ขอกินโชว์เบาๆค่ะ
กินส้มตำ ตำบักหุ่ง
ตำใส่หอยเชอรี่ค่ะ มาเด้อตำบักฮุง อืมแซ่บไปปลาปลาแดกนัวค่ะ
มันสดเด้มัน
ปูดองค่ะ อืมอืมกำลังโหน่งเหม็นขนาด เหม็นกุยอ่ะบักกอกพ่อ นะคะข้าวเลี้ยงข้าวแรงวันนี้มีอกอีกระปู ตำบักหุ่งทอดปลาสลิด
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ